อันนี้กองฟืนนะคะ ไม้นี่เราไว้ทำฟืนทำแคมป์ไฟตอนหน้าหนาว หนาวแน่ๆค่ะปีนี้ที่บ้าน นี่ก็จะ อยู่ที่ สิบแปด องศาถึง สิบหกถึงสิบแปด องศาแล้วนะคะ ช่วงนี้น้องหมามาตรงนี้ค่ะ มาแวะเวียน มาแวะเวียนตรงนี้เพราะตรงนี้มี มีแถวนี้ก็มีนกเยอะค่ะ อยู่ในนี้ นกกระปูด นกกระปูดตาแดง แอบอยู่ในเนี้ย เพราะมันเป็นที่แอ่งน้ำนิดนึง ยืนคู่กันเลยนะ ยืนคู่กันเลย มังกร มังกรหันมาดิ นี่ตูดใครเนี่ยหื มาแฝงอยู่กับเขาเนี่ย ตูดใครเนี่ยหื ไปะเข้าบ้านเถอะลูกไปะยายหิวข้าว ยายหิวข้าวแล้ว กัปตัน ดูแต่บั้นท้ายก็พอแล้วกัปตันเนี่ย ฉ่ำเลยนะเนี่ย ตันเข้าบ้านเถอะลูกไปดมพี่เขาทำไม ดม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  ดมพี่เขาทำไมอะลูกฮะชอบดมแล้วเดี๋ยวนี้ ชอบพิสูจน์กลิ่น ตัน ตันครับ ตันครับ